โจทย์ข้อนี้นะครับค่อนข้างง่ายนะครับง่ายมากเลยนะครับ ตัวโจทย์บอกว่าให้ a1 a2 a3 เนี่ยเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับโดยที่แต่ละพจน์เนี่ยต้องเป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นนะครับอันนี้คือเงื่อนไข จากนั้นนะครับตัวโจทย์เขาบอกว่า a5 มีค่าเท่ากับ 4a1 แล้วเขาถามว่าอัตราส่วนร่วมของลำดับนี้มีค่าเท่ากับข้อใดนั่นแสดงว่าโจทย์ข้อนี้นะครับเขาต้องการให้เราหาค่า r จากข้อมูลนะครับ เราทราบว่าลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับพจน์ที่5ดังนั้นเราจะเริ่มด้วย สูตรพจน์ทั่วไปก่อนนะครับก็จะได้เป็น an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1จากนั้นนะครับดูว่า ตัวแปรไหนบ้างที่เราสามารถหาค่าได้นะครับตัวอย่างเช่น a5 เนี่ยเรารู้ว่า n คือ5ถูกไหมครับเราก็เขียนเป็น a5 เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง5ลบ1นะครับ จากนั้นก็สังเกตนะครับว่า a5 เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่เรารู้ว่า a5 มีค่าเท่ากับ 4a1 ดังนั้นเราเปลี่ยน a5 เป็น 4a1 นะครับก็จะได้เป็น 4a1 เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง4จากนั้นนะครับนำ a1 ไปหารนะครับนำ a1 ไปหาร 4a1 ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่เลข4นะครับเท่ากับ r ยกกำลัง4จากนั้นก็ทำการจัดรูปใหม่นะครับจะได้เป็น2ยกกำลัง2เท่ากับ r ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ตามสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ตัดทอนเลขชี้กำลังครับ จะได้เป็น2เท่ากับ r ยกกำลัง2การถอดรากที่2ของ2นั้น จะได้ออกมา2คำตอบนะครับคือคำตอบที่เป็นบวกและลบก็จะได้เป็นบวกลบ square root 2มีค่าเท่ากับ r แต่เนื่องจากเงื่อนไขแต่ละพจน์ต้องเป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นจึงส่งผลให้ค่า r ต้องเป็นจำนวนจริงบวกไปด้วยดังนั้นนะครับ ค่า r ของเราจึงเท่ากับ square root 2นั่นเองข้อนี้ตอบข้อ4ครับ